สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กอญ่ามาแต่งหน้าลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าที่เคยเป็นเจ้าสาวพี่กอญ่ามาก่อน แล้ววันนี้แต่งหน้าไปงานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองถามดูว่าเจอพี่กอญ่าได้ยังไงคะ ตอนนั้นที่เป็นเจ้าสาวเลยเมื่อกี่ปีที่แล้วนะ
อืม สองปีที่แล้วค่ะ
สองปีที่แล้ว
อืมเจอเห็นโปรไฟล์ของพี่กอญ่าใน Facebook ค่ะ ในกลุ่มของอ่าหาช่างแต่งหน้า
ค่ะ อืม
อืม แล้วผลงานคือถูกใจมาก เห็นแล้วอืมอยากได้ช่างคนนี้มาลองแต่งหน้าเราจัง
อืม
เออ แต่งได้หลากหลาย แต่ก็ดูแบบ เป็นงานผิวอะดูเป็นงานธรรมชาติ
อื
แต่สวยมาก
ม
อืม
ค่ะ ดูไว้กี่คนคะตอนนั้น
ตอนนั้นพอเจอพอเจอโปรไฟล์พี่กอญ่าค่ะ ก็ไม่ดูคนอื่นเลย
ไม่ดูเลย
เออก็ทักมาถามเลยว่าคิวว่างไหมว่างคือจองเลย
เร็วมาก
ใช่
เหมือนกลัวโดนแย่งอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่กลัวโดนแย่ง
เมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ สองปีที่แล้วเดือน
อ่าสองปีที่แล้ว
เดี๋ยวโชว์รูปที่พี่กอญ่าแต่งให้ดูนะคะ โชว์รูปน้องให้ดูเป็นเจ้าสาว ชุดยกน้ำชาสีแดงสวยมาก
อืม
หน้าเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ คือดูแบบดูผิวดี แล้วทุกอย่างมันดูคมมากแบบตาคมทำคือเขาเรียกว่าอะไรดี แต่งให้จุดเด่นของหน้าเราอ่ะมันชัดขึ้นเออและ
อืม ให้ดู
จุดที่มันไม่ดีมันก็ drop ลงไปเออ
อืม ให้หน้าดูเด่นขึ้น
ใช
อย่างเราเป็นสาวแบบผิวขาวเนาะ
่ อืม
ผิวสาวหมวยแล้วก็แบบให้มีตาคมนิดนึง
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันจะได้ดูแบบเห่มือนมีอะไรหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช อืม ใช่ค่ะแล้วก็
พี่ก็จะแต่งแบบหวานยังหวานอยู่เนอะแต่ตายังคม
อืม ค่ะใช
อ่าตอนนั้น
่
ใช่
ถ่ายรูปออกมาคือสวยมาก
มีวิดีโอใน ไอ จี ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ลองไปดูได้ค่ะ ตรงปกไม่จกตา
<laughs>
<laughs> วันนี้เราแต่งหน้ามาเป็นอะไรคะ
มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะอืมเพื่อนได้แต่งงานแล้วเราก็
เป็นเจ้าสาวแล้ ว เย่เย
เอ่อคิดถึงผลงานที่พี่กอญ่าเคยทำให้เราประทับใจมาแล้วครั้งหนึ่งในวันที่เราแต่งเอง
อืม
อืมก็เลยยังอยากใช้บริการพี่กอญ่าอีก
แหมใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยจองกันมาโชคดีมาก
ใช่
จองนานแล้วนะคะเนี้ย ไม่ได้เพิ่งจองนะคะ
<laughs> จองตั้งแต่เดือนเจ็ดมา
ก็ ก็ยังคงนานอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม
กลัวไม่มีคิว
กลัวคิวเต็มค่ะพี่กอญ่าเป็นช่างแต่งหน้าคิวทอง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
น่ารักไหมคะ เอ๊ะธีมงานเป็นธีมอะไรนะคะ
เป็นธีมพาสเทล
อ่า เป็นเพื่อนเจ้าสาวพาสเทล
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น สวยไหมคะ สวยไหมคะ
อืม สวยที่สุด <laughs> ชอบมากค่ะถูกใจมาก
ชอบไหม เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม เมคอัพพี่เหมือนเดิมไหม
อืมเนียบเหมือนเดิมอืม
เนี่ยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคิ้วตั้งฟู
<laughs> เดี๋ยวไอคิวอืม
คิ้วตั้งฟู เทรนด์ใหม่ เทรนด์ใหม่ คิ้วตั้งฟู
อืม
สวยไหมคะ
อืมดูขนตา
อ่า
น่ะความเนียน
คือเจ้าสาวเขาเป็นธีมพาสเทลเนอะ แนวออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม
และนี่คือชุดเพื่อนเจ้าสาว น่ารัก น่ารักมาก โอเค ขอบคุณน้องแอมมากเลยนะคะ ที่ชอบพี่ ที่ชอบผลงานพี่กอญ่านะ
ค่ะมีโอกาสจะใช้บริการบ่อยๆ
เอ้ย
<laughs> ชอบมาก
เขาหน้าต้องมีลูกมาวิ่งแถวนี้แล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอเค
ได้
ได้ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย